FUJISAKI ครับ ผมมีคำถามครับ อยากจะให้คุณผู้ชม ช่วยจินตนาการหน่อยครับว่าตอนนี้คุณกำลังอยู่บนเวที แล้วบนเวทีเนี่ยนะมีคนกำลัง อยู่ข้างล่างกำลังฟังคุณบรรยายอยู่ ฟังคุณบรรยายให้คุณเล่าเรื่องอะไรก็ได้ครับประมาณ1ชั่วโมง คุณจะตื่นเต้นขนาดไหน คุณจะประหม่าขนาดไหน ให้คุยอะไรก็ได้1ชั่วโมง และคนอื่นเขาจะแซวกันหรือเปล่าหรือเขาจะสนุกกับคุณหรือเปล่าคุณจะกล้าคุยไหมอยู่บนเวที นะฮะ ถามว่าฟูจิกล้าหรือเปล่าโอ้โห มั่นใจอยู่แล้ว บอกมาเลย3ชั่วโมงก็คุยได้ครับ กว่าฟูจิจะเป็นฟูจิวันนี้นะครับขอเล่าเลยครับว่าผม ก่อนหน้านี้ขึ้นมาบนเวทีก็ไม่กล้าคุยมีคนเกิน5คนก็ไม่กล้าคุยแล้วนะครับแต่ถามว่าผมเปลี่ยนระบบสมองยังไงนะฮะให้เป็นคนที่กล้าขึ้นมาได้นะฮะจากคนที่ไม่กล้าขึ้นมากล้าขึ้นมาได้แล้วกล้ามันเป็นสิ่งที่ดียังไงนะฮะเป็นสิ่งที่ดีดีฮะทำให้เราเนี่ยถ่ายทอดสิ่งต่างๆให้กับคนอื่นได้กล้าลงมือทำคำว่ากล้ามันเกิดขึ้นจากความเชื่อนะฮะความเชื่อนี้เกิดจากอะไรลองคิดดูครับ ความเชื่อเกิดจาก การสะสมประสบการณ์นะฮะไม่ได้เกิดจากวันเดียวนะครับสมมุติว่า เรามี เด็กคนหนึ่งนะฮะหรือพวกเราก็ได้นะฮะ เรา อยู่หน้าห้องนะฮะคุณครูเชิญมา ท่องภาษาอังกฤษอยู่หน้าห้องหรือภาษาอะไรก็แล้วแต่นะฮะแล้วคุณตอบไม่ได้คุณครูตีปึ้งนะคุณครูตีปึ้งนะครับ เด็กก็ไม่มั่นใจแล้วว่าฉันไม่กล้า ฉันไม่เก่งนะฮะ พอทำข้อสอบก็ทำไม่ได้อีกนะฮะ กลับบ้าน แม่ก็บอกว่าหนูไม่เก่งเลยเมื่อเทียบกับเด็กข้างบ้านเป็นยังไง ก็ไม่กล้า รู้สึกว่าตัวเองไม่มั่นใจแล้วความเชื่อเริ่มสะสมสะสมสะสมไปเรื่อย เกิดอะไรขึ้นทำให้เราไม่กล้าลงมือทำทำให้เราเป็นคนขี้กลัวไปเลย นะฮะ ไม่พอแม่ส่งเราไปเรียน กวดวิชายิ่งแล้วไปใหญ่ยิ่งเป็นคนที่ว่าฉันไม่เก่งฉันไม่ดีฉันไม่ ก็คือฉัน ภาษาไทยเขาเรียกว่าอะไรไง โจมตีตัวเองไปเลยฉันเป็นคนไม่เก่งเลยมันเกิดจากอะไรมันเกิดจากนะฮะสิ่งรอบตัวเรา นะฮะ อย่างเช่น ในที่นี้มีใครตอนเด็กๆไม่เคยมีฉายาบ้าง ฟูจิก็โดนนะฮะไอยุ่นอย่างเงี้ยนะฮะ แน่จริงคุณครูก็อยู่ๆก็เอาผมขึ้นไปยืนหน้าห้องแล้วก็ถามภาษาญี่ปุ่นเซมากุเตะแปลว่าอะไรอย่างเงี้ยโดนครูว่าโดนอะไรเงี้ยทำให้เราเกิดปมด้อยทำให้เราไม่กล้าขึ้นมานะฮะ สิ่งต่างๆนี้นะครับยกตัวอย่างมีหลายอย่างมากนะครับ มีผู้หญิงอยู่คนหนึ่งนะฮะคนนี้ เป็นเพื่อนคนญี่ปุ่นนะฮะ สวยแล้วก็มีคนหนึ่งที่สวยพอๆกันนะที่ฟูจิเห็นมาคนเนี้ยนะฮะเวลาไปประกวดอะไรเนี่ยเพื่อนก็ช่วยเชียร์ว่าเธอสวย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 ทำอะไรก็ไปสิไปสิกลายเป็นคนที่กล้าขึ้นมานะกับอีกคนหนึ่งคนนี้ ไม่มีใครชมเลย เธอคนนี้สวยนะแต่ไม่มีใคร ชมเธอไม่มีใครชมเธอเธอก็เลยไม่กล้าขึ้นมา เหมือนกับเด็กเหมือนกันตอนเด็กๆนะฮะ ผมเองจำได้เลยตอนเด็กๆนะครับหลายคนก็คงจะเป็นอย่างนั้นนะครับมีพี่น้องกันนะฮะผม มีน้องชายที่หล่อมากนะฮะไปไหน เห็นฟูจิหล่อๆนี่มีน้องชายคนนี้หล่อกว่านะ หล่อกว่านะ คือหล่อ คือหน้าตาไปทางพ่อคือตาโตแล้วก็เข้มมากๆเลยนะฮะก็ไปไหนเนี่ยคุณป้า ฝ่ายทางด้านคุณพ่อผมที่เป็นคนไทยเนี่ยจะชมเขาบ่อยๆหล่อมากหล่อมากแล้วคนที่ไม่ได้ถูกชมเนี่ย น้องชายหล่อกับฟูจิเยอะเลยน้องชายหล่อกับฟูจิเยอะเลยเป็นไง เราก็จะไม่มีความกล้าไม่มีความกล้าขึ้นมานะครับแต่มีวันหนึ่งผมเปลี่ยนระบบสมองให้เป็นคนกล้าขึ้นมาได้นะทำให้ผม นะฮะ ขอบอกก่อนนะผม เรียนไม่เก่ง 0.5 ถูกไล่ออกแล้วก็ไปอยู่ที่ เข้าบริษัทมหาลัย สอบ หางานก็ไม่ได้นะฮะ แต่ผมมีศาสตร์อยู่อันหนึ่งซึ่งแม่ผมใช้ศาสตร์นี้โดยไม่รู้ตัวก็คือ ฟูจิเธอเป็นคนขี้เกียจเอง แต่ถ้าเธอทำอะไรสักอย่างเธอก็จะประสบความสำเร็จเขาบอกงี้ครับ ดังนั้นนะฮะ สิ่งที่จะทำให้คนกล้าสู่ความสำเร็จได้เนี่ย มันต้องมีความมั่นใจใส่ความเชื่อศาสตร์ต่างๆนี้นะครับมันมีมากมายที่ผมไปเรียนมาและไปสัมภาษณ์คนที่ประสบความสำเร็จประมาณ500คน ระดับโลกด้วยนะฮะไม่ใช่คนธรรมดานะครับเขามีความคิดความเชื่อกันยังไงนะครับเรายกตัวอย่างอีกกันนะครับ มีนักบาสระดับโลกนักบาสบาสเกตบอลนะระดับโลกนะฮะ ก็นะฮะเขาชูตทีไรนี่ลงแม่นมากนะฮะ ก็ไปสัมภาษณ์นะครับไปสัมภาษณ์แล้วคำตอบก็คือ นักบาสคนนี้นะฮะตอนเด็กๆเนี่ยแม่เขานะฮะ ให้เขาแม่เขาบอกว่าแม่เขาแปลกมากคือ ให้ความมั่นใจก็คือเอาตะกร้ามาไว้ใกล้ๆเนี่ยแล้วเอาลูกบาสชูตทีไรลงทุกทีชูตทีไรลงทุกทีทำให้เขาเป็นคนมั่นใจมากกว่าเพื่อน เคยโดนไหมครับว่าเอ้ยคุณมั่นใจตัวเองเกินไปหรือเปล่าคำว่ามั่นใจตัวเองเกินไปหรือเปล่าเนี่ยจริงๆแล้วเป็นเรื่องที่ดีนะแต่นะคนที่เราอยู่รอบข้างสิ่งแวดล้อมเรานะสอนให้เรา ให้ความรู้เราเนี่ยคนที่อยู่รอบข้างเราให้ความรู้เราเนี่ยเขาประสบความสำเร็จตามที่เราต้องการหรือเปล่าอย่าลืมนะฮะเพราะฉะนั้นเราจะไม่รู้ว่าอันไหนคือทำยังไงแล้วประสบความสำเร็จได้เร็วทำยังไงแล้วประสบความสำเร็จได้ช้าอะไรต่างๆเนี่ยมันมีโครงสร้างนะฮะความคิดการเปลี่ยนระบบสมองเปลี่ยนระบบความคิดจะมีการ refresh นะฮะ reframe refocus อะไรต่างๆเนี่ยนะฮะ มันผมคุยในที่นี้ใช้เวลาตอนนี้คุยประมาณ6นาทีเนาะ มันคุยได้ไม่หมดนะฮะ เราต้องมีการทำเวิร์กช็อป ถ้ามีโอกาสเนี่ย ผมไปสัมภาษณ์มาแล้ว500คนระดับโลกคนที่ไปมีโอกาสได้ประสบความสำเร็จแล้วไปสัมภาษณ์มาด้วยตัวผมเองอย่างเงี้ยคงหาไม่ได้ในประเทศไทยอะนะหาได้ยากมาก และระดับโลกด้วยนะฮะ ผมก็เลยอยากจะมานำมาถ่ายทอดนะฮะเพราะอะไรเพราะว่า สิ่งที่สมมุตินะตอนนี้เราเป็นคนที่ไม่กล้าสักหนึ่งคนแต่ประเทศไทยเรามี60ล้านคนน่ะคนนึงเป็นคนไม่กล้าหลายคนเนี่ยแต่ถ้าเปลี่ยนเป็นคนกล้าเป็นกล้าลงมือทำแล้วประสบความสำเร็จโดยทางลัดเนี่ยผมเนี่ยกว่าจะมาถึงตรงนี้ก็ มันถูกบ้างผิดบ้างถูกบ้างผิดบ้างนะฮะแล้วไปสัมภาษณ์มาเนี่ยมันเป็น ถึงเวลาแล้วที่ผมจะต้องนำมาถ่ายทอดให้ทุกท่านนะฮะ ฟัง ก็เลยคิดว่าผมจะไปบรรยายและตอนนี้ผมจะไปที่ประเทศไทย ประมาณ15วันเท่านั้นเพราะตอนนี้ผมจะต้องมีธุระที่จะต้องทำที่ญี่ปุ่นต่อ นะฮะจากคนที่นะฮะ เรียนไม่เก่ง 0.5 ลองคิดดูตอนนี้เพื่อนผมที่ดูผมอยู่นะฮะที่เรียนมาด้วยกันน่ะ เคยบอกผมว่าคุณเรียนไม่เก่งกลายเป็นอาจารย์ได้ไงเป็นเจ้าของโรงเรียนได้ไงและตอนนี้ผมมีโรงเรียนอยู่10กว่าแห่ง <laughs> แปลกใจตัวเองเหมือนกันเพราะเราเปลี่ยนระบบสมองสู่ความสำเร็จได้อย่างรวดเร็วนะครับและก็นะฮะตอนนี้ผมก็เลย คิดว่าจะมีบรรยายมีอยู่15ที่นั่งเท่านั้นนะฮะ15ที่นั่งเท่านั้น ในวันที่เดี๋ยวตารางอยู่ไหน ในวันที่16นะฮะ เดือน10ก็คือตุลา นะครับ ไม่งั้นผมไม่มีเวลาละ16ตุลาใครจองมาก่อนนะครับธรรมดาแล้วตอนนี้ผมคิดว่านะฮะจะเอาทุนทั้งหมดนี้ไปเป็นค่าเดินทางไปบรรยายฟรีให้กับเด็กที่ด้อยโอกาสและไปบรรยายให้อาจารย์ด้วยคอยดูแล้วจะเปลี่ยนประเทศไทยให้เป็น Smart Thailand และให้เป็นประเทศไทยที่ ไม่ให้มีคน ให้มันเท่ๆกล้านะฮะ คนหนึ่งเปลี่ยนไปนะฮะ60ล้านคนจะเร็วขนาดไหน ผมคอยดูเรามาร่วมกันพัฒนาประเทศเปลี่ยนประเทศเปลี่ยนตัวเราเอง เปลี่ยนโลกให้ดูครับ ลืมบอกไปว่าวันที่16นะครับ15ที่นั่งเท่านั้นนะครับอยู่ในราคา 2,000 บาทอยู่ในราคา 2,000 บาท15ที่นั่งเท่านั้น จะบรรยายประมาณ1บ่ายโมงจนถึง4ชั่วโมงครับ บ่ายโมง2โมง3โมง4โมง5โมง5โมงเย็นนะครับในวันอาทิตย์ที่16ครับ จองก่อนก็ได้ก่อนถ้าหมดแล้วก็ไม่มีนะครับต้องขอโทษด้วยครับ แล้วเจอกันนะครับ เพราะฉะนั้น เราจะประสบความสำเร็จได้ ลืมบอกไปว่า ฟุตบอลระดับโลกนะฮะ เราจะเก่งระดับโลกเพราะเรามีโค้ชระดับโลกถูกไหมฮะ เราจะเก่งขับรถได้เก่งนะฮะก็ต้องมีคุณครูที่เก่ง คนที่จะสอนภาษาได้เก่งก็เพราะว่าเรามีครูเก่งคนที่จะตีเทนนิสได้เก่งเพราะมีคุณครูระดับโลกนะครับดังนั้น ผมจะรีบถ่ายทอดให้ยิ่งเยอะได้ยิ่งดีครับตอนนี้แล้วเจอกันนะครับมาตาเน สวัสดีครับ